พ่อแม่เก็บไว้ใครเก็บไว้เอาไปโยนทิ้งอันนี้ไม่ได้ ใครมีเชือกประกำไว้อยู่ในบ้านเนี่ยหรือติดตัวสักหน่อยนึงเนี่ยคุณเข้าไปเถอะ มันสามารถป้องกันภูตผีปีศาจได้ผีป้องกันได้แน่นอนผีภูตปีศาจไม่เหมือนกัน ผีนี่ง่ายกว่า ภูตก็ยัง มีความแข็งขึ้นมาระดับหนึ่งแต่ถ้าปีศาจนี่คุณอสูรกายกับปีศาจนี่โอ้อันนี้แข็งมากแต่พวกที่มันจุติเป็นอสูรกายแล้วเป็นปีศาจแล้วเป็นผู้พายแล้วไอ้พวกนี้จะมีความแข็งแข็งและแข็งมากคือเรียกเฮี้ยนอ่ะมีแรงมีฤทธิ์มากเพราะฉะนั้นเวลาปราบเนี่ยหนึ่งก็เนี่ยบางคนก็มีสิ่งนี้ปราบได้ บางคนเนี่ยผมเคยเห็นนะ คนผีเข้าเนี่ยเขาเอาเชือกประกำพาดเนี่ยเอาทิ้งลงไปเนี่ยแม่งออกแล้วแม่งร้องวีดออกไปแล้ว ก็เป็นเป็นที่แปลกเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเชือกประกำคุณจงเก็บรักษาไว้ดี นั่นคือ มรดกทางวัฒนธรรม มรดกทางประเพณี และเป็นของทนสิทธิ์ที่มีฤทธิ์ในตัวสามารถป้องกันคุณบูชาดีๆบูชาครูประกำดีๆบูชาเชือกประกำดีๆบูชาขอช้างดีๆมันก็จะเจริญรุ่งเรือง สมัยก่อนเนี่ยคนมีช้างคุณอย่าคิดว่าคนมีช้างจนคนมีช้างต้องรวยเพราะช้างตัวเป็นล้านนะปัจจุบันนี้ช้างตัวเป็นล้านคนมีช้างคือคนรวยนะครับคนสมัยก่อนโบราณคนมีช้างก็เป็นข้าบดีเป็นคนรวยช้างเนี่ยคู่ชาติบ้านเมืองเรามานานแล้วเพราะฉะนั้นเลยไม่อยากทำให้สิ่งอย่างเงี้ยมันหายไปนะครับก็เลยนำสิ่งดีๆเนี่ยสิ่งที่เรามีเนี่ยเอามาเผยแพร่ให้รู้กัน ว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นของธนสิทธิ์ มีฤทธิ์ในตัวและมีคุณวิเศษในตัวและเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและประเพณีของ ชนชาติไทยเราชาวสยามเนาะเราจะนำเรื่องราวดีๆที่คุณไม่เคยรู้เนี่ยและหลักฐานบางอย่างนำให้คุณดูก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับตอนนี้ติดตามมา YouTube สองแสน กว่าแล้วก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับวันนี้ผมกับทีมงานอโยยากรุ๊ปก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ